บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับ หรือจะรับเงินสดกลับบ้านต้องลิสซิ่งกสิกรไทย ภัตตาคารเล่งหง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี อร่อยกันได้ที่สาขาพระรามสองและสุขุมวิท หกสิบสอง ไม่มีสาขาอื่นนะครับ แล้วก็มาอยู่ในช่วงที่เราต้องบอกได้ว่าเป็นช่วงที่มันที่สุด
โชว์กันแล้วฮะ
ใช่แล้วครับ
คุยเยอะโม้มาเยอะแล้ว
วันนี้เนี่ยเราจะมีโชว์อะไรบ้างพี่ตุ้ย
ครับผมวันนี้เราก็จะมีโชว์การดริฟต์นะครับ
ครับ
แล้วก็โชว์รถติดเครื่องเสียงนะครับ
อ่า
และก็โดรนติดกล้อง
อ่า
ที่เราโดนกันไปแล้วนะฮะ
โดนกันไปแล้วนะครับ
โดนไปแล้วบอลเล็กเราซื้อไปแล้วนะฮะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าโชว์ดีๆ จากพี่ตุ้ยแมดทอยเนี่ยเป็นยังไง แล้วรถของเขาเนี่ยเจ๋งแค่ไหนแถม ไม่ใช่รถอย่างเดียวมีเครื่องบินแล้วก็มีอีกมากมาย ฉะนั้นเดี๋ยวไปพบกับโชว์เขาเลยดีกว่าครับ
ไปครับ
โอ้โห นี่คือขับเคลื่อนสี่ล้อใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
เอาเลยโอ้โห
เหมือนจริงนะฮะมองมันผ่าน
ใช่
จะได้ขาดพิตตี้
อ้าว
โคโยตี้
เดี๋ยวผมเป็นไปก่อน เป็นพิตตี้ เจ๋งกว่าของจริงนะฮะ
ใช่
ของจริงเปิดกระโปรงขับไม่ได้นะ เปิดกระโปรงหน้าขับได้เจ๋งปะล่ะ
เนี่ยอยากให้อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูถึงรายละเอียดของรถนะท่านผู้ชมว่ามันมีทั้งเครื่องเสียงและการตกแต่งจากฝากระโปรงด้านหน้า
ใช่ฮะ
อันนี้จะไม่ได้ตกแต่งให้โฉบเฉี่ยวหรือว่าวิ่งเร็ว อันนี้จะตกแต่งเพื่อความสวยงาม
เน้นโชว์
แล้ว แล้วมาถึง
ดิฟดิฟ
ดิฟคันที่สอง
คันที่สองนี่คือจะโชว์ดิฟอย่างเดียวเน้นความแรงแต่ก่อนอื่นที่จะให้พี่ตุ้ยโชว์
อ่า ครับ
เดี๋ยวผมจะโชว์ก่อน
ครับ
นะฮะว่าให้ดูว่าความแตกต่างระหว่างคนเล่นเป็นกับเล่นไม่เป็น
แตกต่าง อ่าฮะ
มีพื้นฐานก็มีพื้นฐานมันแตกต่างยังไง
ครับ โอเคเดี๋ยวมาลองดู
ไปฮะ
นี่คือฝีมือเฮงนะครับ คุณครับเขาให้ดิฟรอบกลวยคุณ
นี่ไงนี่ไงคุณเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยผมทำอะไรอยู่เนี่ย
นี่เขาเรียกซิกแซกไม่ใช่เหรอ นี่
เอาว่าให้เขาเล่นดีกว่า
เอาโอเค
เอามามาเดี๋ยวผม
ครับได้ได้ได้
อ่าโอเคครับ
ถือนี่ให้โอเคนี่ดู
ได้ครับผม
เดี๋ยวดูแบบโปร
ของจริง แบบโปรเขาเล่นนะ เอ้ย เอ้ย
โอ้
นี่ฮะนี่ฮะนี่คือของจริงฮะ โอ้โหมันเหมือนรถจริงมากเลยเนาะ
เออว่ะ
ใช่ครับก็ถ้าเป็นรถรุ่นโปรนี้ก็การบังคับก็ พละกำลัง
ความ smooth มันจะดีกว่า
ใช่ครับพละกำลังมันจะเยอะขึ้นเวลาเราดริฟท์อะไรเงี้ยมันจะมันจะได้ดังใจมากกว่า แล้วก็ถ้าเป็นรถรุ่นโปรเนี่ย
อืม
เลี้ยวช้าๆก็เลี้ยวช้าๆนะฮะ กดช้าไปช้า แต่ถ้าเป็นรถทั่วไปกดก็คือมันไปเลย
ไปเลยเลี้ยวอย่างเดียว
อ๋อ
ใช่ครับ ดังนั้นเวลาเวลาเราดริฟท์เนี่ยมันก็จะมันจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับ
อ๋อ เออมันก็ได้ความเหมือนจริงมากเลยนะ
ใช่ครับ
มันเหมือนมากเลยนะโอ้เท่อะ
เฮ้ยมันน่ะ
เออ
ก็
ในวงเล็บมันต้องบังคับเป็นด้วยนะ
<laughs>
ถ้าเป็นแบบผมมันก็คงไม่มีประโยชน์อะไร
จริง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 เล่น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 ง่ายครับ
เล่นง่ายเล่นง่ายถ้าคนเป็นแบบมี skill ทางด้าน
โอ้โห
งามอะ
คืออันนี้จะดริฟท์สวยกว่าคันตะกี้ละ ความการทิ้งโค้งหรือว่าการแบบทิ้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ การ การควบคุมมันจะง่ายกว่าด้วยครับ คือมันมันจะคนละประเภทกันพูดง่ายๆนะครับผม
อ๋อ
ก็ ประมาณนี้ครับ
โอ
แต่เวลาเว้ลาขับก็แนะนำ อ่าขับระมัดระวังเพราะทะเบียนผมก็ยังไม่ได้พ
อ่า
เออพรบ
รบผมก็ยังไม่มีนะ
โอเค
แข่งนะฮะ
เอาละครับตอนนี้นะครับก็ถึง
ก็นี่ชื่ออะไรนะชื่อมันจริง
โดรนครับผม
ชื่ออะไรนะครับ
โดรนโดรนติดกล้องครับ
โดรนติดกล้องนะ
ใช่ครับ
คือมองตาเปล่าคล้ายๆฮอนั่นแหละ
เออฮอแล้วกันเรียกว่ามันฮอติด
ไม่ได้เป็นเครื่องบินอะไรนะเป็นฮอซะมากกว่านะ
เดี๋ยววันนั้นอย่างที่บอกเดี๋ยวจะมีภาพในนั้นด้วยให้
ครับ
ใช่
คุณผู้ชมได้เห็นเรา
เออเราจะ record ด้วย record ไว้เลยได้ไหมตั้งแต่ก่อนขึ้นเลยได้ไหมพี่
แล้วเข้าไปแล้ว
ได้ได้ครับผม
อ่า record ไปเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของโดรนกัน
อ่าโอเค บินเลยฮะภาพมุมสวยของเราครับ
ได้ครับ
อ๋อ
นี่มุม
วันนี้บินได้ไกลมากนะท่านผู้
โอ
ไกลครับ
ชม
้แล้วก็หลุดไปบ้านอื่นแล้วฮะ โอ้ยยังได้อยู่ฮะ
เอาละเอ้ย
โอ้ มันก็จะได้ภาพสวยแบบหนึ่งนะฮะอีกมุมหนึ่ง
ใช่ ใช่แล้วก็พูดถึงว่าตอนนี้คนนิยมมากๆและ
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
ราคาของพี่
ที่นี่ย่อมเยา
เขาเองเนี่ยถูกมากนะ
ครับผม
สองสองสามพันครับ ถือว่าซื้อได้แล้วถือว่าถูกมากเลยนะสำหรับติดกล้องเนี้ย
ใช่ไหมสองสามพันเองสำหรับพี่
ใช่ครับ
ถ้าคุณอยากได้เนี่ยมาหาพี่ตุ้ยแมดทอยเลยนะ
ไม่ทอยไม่ทอย นะฮะ
ครับ
โอเคนี่เดี๋ยวลงจอดให้ดูหน่อย
นี่ใน
แล้วแล้วจะบินบินง่ายกว่าพวกเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ
กล้องเรา
เพราะว่าเขาเป็นสี่ใบพัดไง
อ๋อ
มันจะไม่ค่อยเอียงไม่ค่อย
การควบ ใช่ครับ การควบคุมการอะไรเงี้ย
ไม่ต้องบังคับหางเสือไม่ต้องอะไรอันนี้มันควบคุมจากใบพัดได้เลยไง
ใช่ครับ การสู้ลมอะไรเงี้ยก็จะง่ายกว่า
นี่เป็นไงลงจอดสวยงาม
ครับ
สวยงามครับ
โอ้โหต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะ
อืม
เดี๋ยวยังไงช่วงหน้าจะไปติดต่อพี่ตุ้ยได้ที่ไหนแล้วจะมาหาพี่ตุ้ยได้อย่างไร กับพี่ตุ้ยแมดทอยครับผม
ครับ